แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศการต่อสู้จับจระเข้ด้วยมือเปล่า ว่าแล้วนักแสดงเราทั้งสองท่านตัดสินใจก้าวลงสู่บ่อ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงเราทั้งสองท่านเลยครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับเสียงปรบมือนะครับ เอาคุณหมอรันพร้อมหรือยัง โอเคพร้อมแล้วไม่รอช้านับ1 2 3ไปเลยจ้าจูบหรือไม่ จูบ ว้าว ฮัลโหล bye bye พอแล้วมั้งโอ้ยรสชาติเป็นยังไงเราจูบนะ ว้าวสุดยอดยอดเยี่ยมไปเลยทีเดียว ล้วงเข้าไป ผ่านแล้วหมอโอ้ยผ่านได้ยังคุณหมอรัน ขอเสียงปรบมือคุณหมอรันกันด้วยครับผมแหมขอบคุณมากครับยังอยู่รอบต่อไปครับมองวนซ้ายวนขวาตัดสินใจไม่รอช้านำศีรษะยัดเข้าไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะพอแล้วคุณหมอตีโมแหมขอเสียงปรบมือคุณหมอตีโมกันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ